สวัสดีครับทุกท่านครับ ผ่านมาแล้วนะครับครึ่งวันนะครับกับ indicator ตัวใหม่นะครับที่อาจารย์จะสอนทุกคนได้ใช้งานฟรีนะครับนะในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับวิธีการติดตั้ง วิธีการใช้งานวิธีการวางจุดนะครับวาง point ต่างๆนะครับจุดเริ่มต้นในการวางแต่ละตำแหน่งแต่ละโซนเนี่ยดูยังไงนะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยววันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับได้เรียนพร้อมกันนะครับคนที่เปิดพอร์ตเนาะอ่ะคราวนี้ทุกคนครับเมื่อตอนกลางวันนะครับเราจบกันไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารูปแบบของการจบเมื่อตอนช่วงกลางวันเนี่ยหน้าตาเป็นประมาณนี้นะอันนี้คือ future นะมันจบตรงนี้นะครับนะมันก็จะมี VWAP band อยู่ 3 โซนใช่ไหมครับนะโซนที่เป็นแนวต้านนะครับก็คือ mark จากตัวด้านบนนะเห็นไหมครับมันก็จะไม่ผ่านด้านบนมันก็จะลง ไม่ผ่านด้านบนมันก็จะลงนะครับนะแล้วก็จะมี VWAP ที่เป็น โซนแนวรับนะครับซึ่งมันเริ่มเกิดมาตั้งแถวบริเวณนี้สังเกตไหมมันย่อลงมามันก็จะไม่หลุดโซนแนวรับนะครับคราวนี้เนี่ย พอมาตอนครึ่งเช้านะครับจบไปตรงแถวบริเวณนี้นะเอาไปดูกันหน่อยสิครับว่าตอนครึ่งบ่ายนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวที่เป็น future นะครับ ก็ ตอนเช้านะครับแป๊บหนึงนะครับขออนุญาต ขยายหน้าจอให้เต็มนิดหนึ่งนะครับตอนเช้านะครับก็จบไปตรงนี้นะจำได้ใช่ไหมครับนะแล้วก็พอตอนบ่ายเปิดมานะครับแป๊บเดียวนะฮะราคาก็ ปิดทะลุนะครับเส้นที่เป็นVWAP band นะครับนะเส้นสีดำหนาๆเนี่ยนะครับนะพร้อมกับ volume นะครับที่เข้ามาในปริมาณมากแสดงว่ามันผ่านแนวต้านต้องใช้ volume ที่เยอะเนาะหลังจากนั้นก็ทะลุนะครับเส้นค่า standard deviation ที่เป็นเส้นบางๆเนี่ยนะครับโดนทำลาย 1 โดนทำลาย2นะครับอ่ะงั้นถ้าแนวต้านเนี่ยโดนทำลายไปแล้วนะครับงั้นไอตัวที่เป็น VWAP band แนวต้านเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับอ่ะก็ลบออกไป นะครับลบออกไปนะครับคราวนี้มันก็จะเหลือ band ที่เป็น VWAP ในฝั่งที่เป็นฝั่ง trailing ฝั่งขึ้นอย่างเดียวนะครับอันนี้นะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันทำลาย VWAP band แนวต้านไปแล้วนะครับอีกนัยหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ในภาพ 5 นาทีเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาที่เรียบร้อยในภาพ 5 นาทีนะ คุณก็ trailing ไปเลยห้ามหลุดตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ trailing ตัวที่เป็น VWAP band นะครับต่อไปเนาะคราวนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งครับ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นต่อไปเนี่ยหลังจากนี้ไปนะครับถ้าเป็น VWAP band ฝั่งขึ้นเนี่ยอาจารย์จะขออนุญาตใช้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะเราจะได้ รู้เห็นภาพปุ๊บแล้วรู้เลยว่าไอเนี้ยมันเป็นการ trailing ฝั่งขึ้นอยู่นะครับผมจะปรับเป็นสีฟ้าแล้วกันนะประมาณนี้นะครับนะถ้าเป็นฝั่งลงก็เป็นสีดำแบบเมื่อสักครู่นี้นะฝั่งขึ้นเป็นสีฟ้าเราจะได้เห็นชัดว่าอ๋อโอเคเห็น band เห็นโซนปุ๊บรู้เลยว่าอ๋อนี่คือการ trailing ฝั่งขึ้นอยู่นะครับงั้น แนวรับที่ห้ามหลุดตำแหน่งแรกก็คือ 836 นะครับแนวรับหลักก็คือ 831 อะไรนะออกไหมแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมีการ mark นะครับนะ mark แบบ แนวต้านใช้หลักการอะไรในการ mark แนวต้านนะเดี๋ยวค่อยสอนไปนะครับตัวนี้ก็ จำภาพนี้ไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือ VWAP band ในฝั่งของตัว set 50 เนาะ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ